สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องน้องเวย์ family กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่ เพชรบูรณ์นะคะอำเภอวิเชียรบุรีนะคะ ก็ไปพักผ่อนหย่อนคลายกันนะคะ ในวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็ถึงเพชรบูรณ์กันแล้วนะคะ คือเราอะถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แต่ว่าเราถึงดึกประมาณเกือบสองทุ่มอะค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังไปที่ วัดผาซ่อนแก้วกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเช้านี้รถจะติดหรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงจะครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดผาซ่อนแก้วกันเลยดีกว่าค่ะ เขาค้อกันแล้วนะคะ อากาศด้านนอกเย็นมากเลยอ่ะ ดีนะวันนี้ใส่ขายาวแขนยาวมา อากาศประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด องศาค่ะ รถเพียบ ขาลงนะ แต่ขาขึ้นนะไม่เพียบ หูเย็นจริง ตอนนี้เราก็กำลังจะไปจุดเช็คอินที่ไหนนะ เจดีย์กาญจนา จะถึงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ในที่วัดพระธาตุ กาญจนาภิเษกกันแล้วนะ นี่เราก็อยู่ที่ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อกันแล้วนะคะ อ่ะน้องเวย์เดี๋ยวพาเพื่อนๆกันเข้าไปดูข้างในนะ
แม่กลัว
ไหน ขยับได้ด้วยเหรอ
นั่นก็ขยับได้แต่แต่ขยับนิ้วได้อย่างเดียว
อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
ขยับหัวได้ด้วย
เดินดีๆ เดินดีๆ ระวังตกลื่นนะ
แม่ครับ
ครับ ครับ
แดงแดงเนี่ย ไดโนเสาร์อยู่ไหนอ่ะ
นู่นไงข้างในไง เราก็ซื้อตั๋วกันแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินกันเข้าไปข้างในกันนะคะ
แม่
ครับ
แต่ข้างในมันมีตัวนึงที่ขยับได้นะ
อ่ะเดินไปดูเดินไปดู
นี่ไงชื่อว่าอะไรนะ
โอ้เจ้าคอยาว
นี่ชื่อว่าอะไรนะ
นี่มาทางนี้ก่อนอ๋ออันนี้ปิดปรับปรุง นี่เราต้องเดินไปทางนี้
ทำไมถึงวันนี้ต้องปรับปรุง
เขาน่าจะปรับตั้งนานแล้วละลูก แต่เขายังทำไม่เสร็จ
แม่นี่ไง
ไปทางไหนก่อน
มาดูข้างบนสิ
นี่มาทางนี้น้องเว้ยมาทางนี้
อ้าว แม่อันนี้ไอ้ตัวนี้มันมันวับออกมาเหรอ
ไหน ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะยืนถ่ายรูปกับไข่ก่อนป้าถ่ายรูปให้
เวเข้าไปในเขาวงกตกันนะครับ
ครับ
ขอถ่ายอันนี้ก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะถ่ายให้ลูกหน่อย ไปน้องเวย์เดินเข้าห้องในลูก
วงกต อ้าวมันไม่ใช่วงกตอ่ะ
นี่ข้างในลูก
อ๋อ ปลาวงกตอยู่ข้างในปลามาเร็ว
โอ้
อลังการ
อลังการงานสร้าง
ไม่ตัวอะไรอ่ะ
นก เป็นวงกตที่แบบว่า <laughs> เหมือนเทคเลยอะ ไฟสีสี
ใช่ โอ้โห โอ้โหเหงื่อออกแม่หนูหนูไม่จ่ายแล้ว ทางนี้เหรอ
เลี้ยวคดเคี้ยวมาก
ไม่ไม่รู้ว่าทางไหนคือทางไหนอ่ะ
นี่นี่นี่น้องเวย์เดินมานี่ลูก
อ้าวนี่ทางตันนี่หว่า อ๋อ
น้องเวย์
ทางตัน
อ่ะน้องเวย์มาเดินข้างหน้าเร็วหุย อะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่น้องเวย์มาทางนี้นี่
อืมแต่ก็จะรัก
เดินตามเขาไปดีกว่า
เฮ้ยแม่
อุ้ยงงอ่ะ
อันจะตายอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย
งงอะเหมือนไอเนี้ยมันเป็นกระจกทะลุอ่ะไม่รู้ตกใจ
เหรอ ทำไมดูงงง
ยังงงๆอ่ะ
อ่ะเดินมาลูกเดินมา ทีนี้เราก็เดินตามเขามานะ เอ้า มึนงงงงจริง อุ้ย
แม่หนูอยากไปดูอันนั้น
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือแบบเขา คลอดออก
หรอ จากเขาวงกตมาแล้วนะคะมึนหัวงงงเพราะว่าเป็นไฟสีสีครั้งนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยมันแบบ
นี่แล้วก็มาข้างในอีก น้องเวย์ไปขี่เขาทำไม ลงมาเร็ว
ตัวนี้มันดุ
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ น้องเวย์ไม่ใช่ที่เล็กอะไรหน้าหน้าแบ๊วขนาดนี้
ที่เล็ก
แบงค์หล่นแล้วลูก เด็กตื่นเต้นมากอะเห็นไดโนเสาร์ เออ นี่น้องเวย์ตัวนี้มันร้องด้วยอะ ตัวนี้เหมือนที่เรา ตัวนี้เหมือนที่เราเคยดูในหนังปะ
ใช่เลย
ใช่ไหม ไปที่อื่น
เฮ้ยแม่ตัวใหญ่ข้างหน้า
ไหนอ่ะไปดูไปดู
อ้าว ก็กลับมาทางเดิม
ใช่เหรอ ทางเดิมเหรอ
ก็ดูใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เรากำลังจะเดินกันออกไปนะคะ เด็กๆตื่นเต้นมากเลยเห็นไดโนเสาร์ อ่ะน้องไปถ่ายรูปก่อน อันนี้ในถ้ำวงกตเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่ถ้ำวงกตถ้ำธรรมดา
อุ้ยสวย หมวกน้องเวย์เป็นสีเป็นแสงออกเลยอะ ตกใจ อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย น้องเวย์เดินดีเดินดีๆลูก ไหน อุ้ย มีไดโนเสาร์ด้วย
แม่งมีแฝงด้วย
ไหน อ่ะเดินออกไปตรงนู้นเดินออกไปตรงนู้นไป กลัวกลัวอ่ะน้องเว ไหนมีข้างในอีกเหรอ พื้นยังเป็น ร้าวเลยอ่ะ
น่ามันเป็นลาวา
เป็นลาวาเหรอ ดูสิ หัวโขก ในวังหัวโขก น้องเวไปน้องเวน้องเวมา อืมไป เดินดีๆเดินดีๆ
ทำไมตั้งอย่างนี้อ่ะ
คนเยอะจัง อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
อ่ะน้องเวย์น้องเวย์เดินไปน้องเวย์เดินไปหันมาหันมา
อันนี้เราถึงทางออกกันแล้วนะคะ
ไม่ใช่มันเป็นร้านอะไร เนี่ยมันเป็นร้านขนม มันเป็นร้านขนมเนี่ย
เป็นร้านขนมปะเดินออกกัน
เดี๋ยวเราไปกินข้าวฝั่งนู้น
เดี๋ยวเราไปกินข้าวฝั่งนู้นปะ ตอนนี้เราก็ดูไดโนเสาร์กันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องเวย์ไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเที่ยวที่ต่อไปจะไปที่ไหนติดตามไปดูกันนะคะ นี่เราก็ รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่ต่อไปนะคะ
สวยมาก
อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าขึ้นไปถ่ายรูปเนาะ แล้วก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ ที่ไร่ number one กันนะคะ
ไปตะกร้ากัน
ไปหยิบตะกร้าก่อน น้องเวย์ระวังรถลูก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นร้านจำหน่าย สตรอเบอรี่ของฝากนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วย
ป้าออ
อุ้ยมีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่เลยอะดูสิ มีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่เลย
ป้าอครับ ใส่ถุงให้หนูหน่อย ใส่เงินแล้ว
ก็ได้เอากระป๋อง เก็บสตรอเบอรี่มาแล้วนะคะ
เขาแถมกางไกรไว้ตัดตูด
เหรออ่ะน้องเวย์ถือดีๆป่ะขึ้นไปข้างบนกัน
ป้าออป้าจะขึ้นไปใช่ไหม เดี๋ยวป้าออจะขึ้นไปด้วย
โอเค
ขีด ขีดละหกสิบบาท
เฮ้ย
น้องเวย์หาสตรอเบอรี่สีแดงเจอหรือยัง
จะได้ถึง
ไม่รู้ว่าจะได้ ลงไปด้วยกระป๋องเปล่าหรือเปล่านะ มีแต่สตรอเบอรี่สีขาวๆอ่ะยังไม่สุกอ่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ไร่สตรอเบอรี่
นี่ป้า
คนก็หลั่งไหลมากันนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ แดดอ่อนๆ เดี๋ยวไปดูน้องเวย์เก็บสตรอเบอรี่กันดีกว่า เจอไหม เจอไหมลูก
ลองดูตรงนี้ก่อน
อ่าไปดูไปดู เดินดีๆนะ
แม่ก็ข้ามมาด้วยนะ
โอเค เดินดีๆ รองรองเท้า ไม่ได้เปลี่ยนให้เลย
บอกว่าให้เปลี่ยนห้องทั้งสอง
มีไหม อืม มีไหมครับ
พี่แต่ ลูกเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ด้วยไม่ได้ นี่น้องเวย์ก็ได้สตรอเบอรี่แล้วนะคะ
โอ้ได้มาแค่หนึ่งลูกเอง
ไหน โชว์หน่อย ลูกเดียว
แต่มีอีกลูกหนึ่งแน่นอน แม่แม่เชื่อว่ามันอยู่รูไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อ่ะลูก ยังเป็นขาวๆอยู่เลย
แต่หนูเห็นมันแดงๆนิดนึงเลย
โอ้ได้ลูกเดียวก็ดีใจแล้ว
มองดีๆดิ
ก็มีความมุ่งมานะนะคะ ยังหากันต่อเนื่อง สนุกละสิ หาสตรอเบอรี่เนี่ย
คนมันสนุกกว่านะ
มีไหมล่ะ คนอื่นเขาตัดเด็ดไปหมดแล้ว ไหน
เออ
อันนี้ได้เหรอ ไหนดูสิ
เกือบได้
อ่ะเกือบได้อ่ะ โยนใส่กระป๋อง
แต่อันนี้เขาหลุดไปแล้วใช่ไหม มีคนตัดไปแล้วแล้วทิ้งไง
อ่ะ โยนใส่กระป๋องไม่เป็นไร
อ้าวใส่ใส่กระต้าได้ไหม ใส่ได้ไหม หนูได้มาสองลูกแล้วเพื่อนๆเป็นแก้วกันแล้วนะครับ
มา มาเดินเข้าไปข้างในครับ เดินดีๆลูก ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปข้างในวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ รถติดไหม รถไม่ติดนะ แต่ว่ารถเยอะ
จะเอาไปถ่ายรูปกันนะ เปิดกล้องอยู่ปะเนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงวัดผาซ่อนแก้วข้างบนกันแล้วนะคะ น้องไปทำอะไร อ่ะ ถูครับยัง
ดูแล้วค่
ผู้คนก็เยอะมากเลยนะคะ สวยมากเลย มาน้องแม่มา เดินตามแม่มา บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ป้าไปไหนละ
อยู่นี่
นี้เราก็อยู่ข้างบนกันแล้วนะคะ วิวสวยมาก น้องเวย์พาเพื่อนๆไปดูวิวเร็ว นู่น ฝั่งโน้นนู่น เดินไปนู่น ไปหาป้า ป้าอยู่ไหน นู่น
ไม่เจอ ไม่เห็นเลยนะเลย
จับมือ
สวยมาก
วิวสวยมาก
ป๊าป๊าอยู่ไหน
ฮะ
ป๊า นู่นป๊าป๊าอยู่นู่น
นู่นป้าอยู่นู่น เอาเดินไปหาป้า คนก็มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันเยอะมากเลยอ่ะ น้องเวย์ดูข้างล่างนู่น ดูข้างล่างนู่น โหสวยมากเลยอ่ะ ให้เหรียญเหรอลูก น้องเวย์ ใส่เหรียญตรงไหน
เสียบ
เว้ยไหว้พระไปแล้ว
อ่ะ ไหว้พระเรา เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วครับ เย็นแล้ว
แล้วเหรอ
ใช่ จะสี่โมงแล้วลูก อ่ะ ขอพรพระ
นู่น
นู่น นู่นน่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาทางหน้าปากซอยแล้วนะคะ คนเยอะมากอ่ะวันนี้ น่าจะเยอะทุกวันแหละ เก็บบรรยากาศได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคนเดินเยอะมาก แล้วกลับกรุงเทพนะคะ ช่องน้องเวย์ family ขอฝากผัดซีอิ๊วแล้วก็ผัดไทยนะคะ ที่วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อ่า แล้วก็ หยุดขายทุกวันจันทร์ ขายผัดไทยห้าโมงเย็นนะคะ มีหอยทอดด้วยหอยทอดขายทุกวันเลย เจ้านี้เขาบอกว่าเด็ดอร่อยมากนะคะ วันนี้ขายได้กี่ห่อแล้วนะคะ เปิดตั้งแต่กี่โมงแล้วนะคะ
เปิดห้าโมงค่ะ
ห้าโมง
ค่ะ
ขายได้กี่ห่อแล้วคะวันนี้
วันนี้นับแล้วประมาณสามร้อยกว่าห่อ
โอ้ห้าโมง นี่กี่โมง ยังไม่สองทุ่มเลยอ่ะ
ถึงทุ่มครึ่งค่ะ
สามร้อยกว่าห่อ เด็ดไม่เด็ดต้องมาลองดูนะคะ อันนี้ป้าก็กำลังผัด อันนี้ผัดอะไรอยู่นะคะ
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทย เป็นพวกผัดไทยกุ้งสดเหรอคะ
เป็นผัดไทยโบราณ
อ๋อ เป็นผัดไทยโบราณ
ค่ะไม่มีทะเล
โหท่านผู้ชมลองคิดดูนะ เปิดห้าโมง ตอนนี้ยังไม่สองทุ่มเลย สามร้อยกว่าห่ออะ แสดงว่าเด็ด ต้องลองมานะคะ อันนี้อยู่ซอยอะไรนะคะ
ถนนอ่าบวงสรวงค่ะ
อยู่ถนนบวงสรวงนะคะ อยู่ตรงริมถนนเลย ถ้าท่านผู้ชมผ่านมาก็สามารถแวะมากินได้นะคะ เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ ปิดถึงกี่โมงนะคะ
สองทุ่มค่ะ
สองทุ่มก็ปิดแล้วนะคะ ติดต่อใครได้ไหม มีเบอร์ไหมคะ มีเบอร์โทรไหม
ตามนี้เลยค่ะ
มีเบอร์โทร อ๋อ เบอร์โทรจะแจ้งตรงนี้เลยนะคะ เบอร์ศูนย์ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์แปดสามหนึ่งห้าสี่หกหนึ่งแปดห้านะคะ จะมีสามเบอร์นะคะ แล้วก็ศูนย์แปดหกสองหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเก้าสี่นะคะ ชื่ออิ๋วผัดไทยนะคะ จานหนึ่งนี่แบบว่า ใหญ่ให้เยอะมากอะ รสชาติกลมกล่อม ลองแล้วจะติดใจ
พอพอพอ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆนะคะ พี่เครือ พี่แขกที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ อ่าน้องเวบอกเร็ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเวย์ทำคลิปอีกต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายโหอร่อยมากเลย อร่อยไหม กับข้าวอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับ